สวัสดีครับ
ภาษาปังงาภูเก็ตวันนี้คำเละ หลาว หลาว หลาวแปลว่าอีกแล้วหรือลงท้ายประโยคเป็นคำสร้อย ยกตัวอย่างเอาแล้วล้าว เอาแล้วล้าวเอาแล้วล้าวแปลว่า
เอาอีกแล้ว
Okay.
คำต่อไป ล้าวล้าว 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 ล้าวล้าวแปลว่า ลุกลี้ลุกลนสับเพร่า
Okay.
หรือเป็นคำบอกเล่า
เอาสองคำมารวมกัน
ทำเล่าเล่าแล้วเล่า ทำเล่าเล่าแล้วเล่า
แปลว่า
ทำเล่าเล่าแล้วเล่า
เล่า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  ทำเล่าเล่าแล้วเล่าเนี่ยก็พูดได้
อย่าลืมนะคะ ทำเล่าเล่าแล้วเล่า
เล่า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 
กับความสนุกมากมาย
ใน mahachai Channel เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีบกัน สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีแผ่นเกี๊ยวตามไปดูวิธีทำแผ่นเกี๊ยวได้นะคะ หมู กุ้ง เครื่องปรุงก็จะมี อันนี้เป็นสามเกลือนะคะก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยก็จะเอามาหมักหมูกับกุ้งนะคะ
Okay.
น้ำมันพืช ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสน้ำมันหอย แป้ง มันสำปะหลังไข่ไก่ ซอสปรุงรส และตรงนี้นะคะก็คือน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มของเราก็จะมีน้ำเปล่าน้ำส้มสายชูน้ำตาลเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะคะ
โอเค
โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยอย่างแรกเราต้องเอากุ้งไปปอกเปลือกก่อน นี่นะคะเราก็จะมาปอกเปลือกกุ้งนะคะ
นี่นะครับ ทำไมกุ้งมันตัวเล็กจังครับน้องชม
น้องชมใช้กุ้งตัวเล็กค่ะ เพราะรสชาติมันจะดีกว่านะคะ
แล้วก็ถูกตังกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะก็ปอก กุ้งปกตินั่นเลยนะครับ เอาขี้อะไรออกให้เรียบร้อยนะ
แล้วเราก็จะมาโขลกสามเกลอกันนะคะ
ใส่กระเทียมนะครับ รากผักชี แล้วก็พริกไทยตำหยาบๆไปก่อน โอเค แรงเยอะนะครับ
เมื่อเราเตรียมของเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย เราก็จะใช้เนื้อหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย
เป็นเนื้อหมูบดนะครับ
แล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ
กุ้งที่เราแกะเมื่อกี้
แล้วก็สามเกลอค่ะ
กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน สูตรน้องชมผสมยังไงครับ กุ้งกับหมูนะครับ
ก็หมูสองกุ้งหนึ่งค่ะ
ก็เป็นหมูสองส่วน กุ้งหนึ่งส่วนนะครับ ถ้าใส่กุ้งมากกว่าหมูได้ไหม
Okay.
ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเปลืองค่ะ
อืม ก็แล้วแต่สูตรนะครับ แต่ก็จะประมาณนี้นะ ขยำขยำให้เข้ากัน
ขยำขยำขยำ แล้วเราก็จะมาปรุงรส ไข่ไก่
ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะครับ
ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำมันพืช น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แป้งมันสำปะหลัง
โอเค
เสร็จแล้วแล้วก็ขยำ ขยำ ขยำ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อื้อหือ หอมแล้วเนี่ย สูตรน้องจอมก็จะใส่ ผักชีไปสักหน่อย นี่นะ อืม จะได้สวย
แล้วเราก็ขยำ ขยำ
นี่ น่ากินเลยนะครับ
โอเคนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ น้องชมก็จะพักไว้นะคะสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะไปทำแผ่นเกี๊ยวกันต่อค่ะ
นี่นะ โอเค เดี๋ยวไปทำเป็นเกี๊ยวกันต่อ
แผ่นเกี๊ยวของน้องชมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ แต่น้องชมอยากให้มันเป็นวงกลมแบบนี้ น้องชมก็ใช้กระป๋องนมข้นหวานนะคะ
อืม ทำยังไงครับ
วางค่ะ แล้วก็กดลงไป
อืม ทำแบบง่ายๆนี้นะครับ จะห่อแบบสี่เหลี่ยมก็ได้นะ อ๋อ
อืม
แล้วเราก็แกะตามรอยที่เรากดไว้เมื่อกี้ อือหือ ง่ายเลย ออกมาสวยด้วยนะครับ ไหนช่วยเพื่อนๆดูหน่อย นี่ ออกมากลมเลย โอเค เราก็จะกดไปนะครับ
Okay.
กะสักสองร้อยแผ่นก็พอ
เยอะไปค่ะ เราได้มาแล้ว เราก็จะเอามาจุ่มน้ำ
แล้วก็มาจุ่มในน้ำเปล่านะครับ นี่
แล้วเราก็จะตักให้ใส่
ก็ตักไส้ที่เราพับไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็จีบ นี่ หนึ่งจีบ เอาทำอีกชิ้นหนึ่ง เอาแป้งมาจุ่มน้ำหมาดๆนะครับ ตักไส้เข้าไป ใส่ตรงกลาง กุ้งเป็นกุ้งนะครับ ทำกินเอง แล้วก็จีบ ต้องจุ่มน้ำเพราะว่าให้ตัวไส้ติดกับ แผ่นเกี๊ยวนะครับ อ่า นี่น้องกสมก็ทำขายนะครับ จีบละบาท จีบละบาท ก็ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
นี่นะครับ อือหือ หน้าตา น่ากินอยู่นะครับ เราจะทำยังไงต่อครับน้องชม
แล้วเราก็จะตั้งซึ้งให้เดือดนะคะ
โอเค แล้วเราก็ไปนึ่งนะครับ
นึ่งสักสิบห้านาทีนะคะ
โอเคเดี๋ยวสักสิบห้านาทีมาเจอกัน
ระหว่างเรารอขนมจีบนะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันเลย
Okay.
น้องชมก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว เกลือ แล้วเราก็จะเอาไปตั้งบนไฟนะคะ
คนให้เข้ากันก่อนนะครับปึ๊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 บ
แล้วเราก็จะมาตั้งบนไฟ
แล้วก็มาเคี่ยวบนไฟอ่อนๆนะครับ
ก็จะปรุงรสตามใจชอบนะคะให้มันเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
นี่นะครับน้องชมก็จะใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะครับ
Wow.
เพิ่มความเผ็ดอีกเล็กน้อยเอาลองชิมดูสิครับได้หรือยังน้องชม
อืมได้แล้วค่ะ
โอเคนะครับเปรี้ยวๆหวานๆปรุงตามใจชอบเลย เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟคู่กับขนมจีบนะครับ
Wow.
ก็เสร็จแล้วนะคะกับเมนูขนมจีบสูตรของน้องชมเองค่ะ
โอเคนี่นะครับ นี่ขนาดน้องชมทำเองนะครับยังน่ากินขนาดนี้เลยนี่อันนี้นะครับ กุ้งเป็นกุ้งกันเลยนะครับ อือหือถ้าได้กระเทียมเจียวหรือหอมเจียวโรยข้างบนนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่ากินมากแล้ว นี่ และไหนเป็นน้ำจิ้มที่น้องชมทำเมื่อกี้นะครับ
นี่ค่ะอยู่นี่อันนี้นะคะก็คือน้ำจิ้มที่น้องชมทำไปเมื่อกี้นะคะอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะอันนี้ซอสพริกอันนี้ซอสมะเขือเทศอันนี้ซอสเทริยากิค่ะ
เมนูทำทานเล่นๆเวลาว่างๆนะครับ ให้เด็กๆสนุกกับการทำอาหารโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมโชว์กันเลยครับก็ไม่ต้องนึ่งนานนะครับ
น้องชมจะลองชิมกระเป๋าออกก่อนนะคะ
ระวังร้อนนะ ชิมเปล่าๆก่อน อืมกัดไปก็จะเจอกุ้งเต็มๆนะครับ
รสชาติก็ เค็มๆหวานๆอร่อยๆแล้วค่ะ
Wow.
เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มที่ตัวเองทำดูสิครับ นี่นะครับ จะทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้ อือหือน้ำจิ้มเต็มคำกันเลยทีเดียวอือหือ
Okay.
อร่อยมาก น้ำจิ้มที่ทำเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ
อือหือเนื้อหมูกำลังดีไหม
ลองดีค่ะ
นี่นะครับ เราจะไม่ปรุงรสให้เข้มข้นมากนะครับ เพราะว่าเราจะมาเผื่อไว้จิ้มกับน้ำจิ้มพวกนี้นะครับ ใครที่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไร ทานเล่นดี ลองดูนะครับ ขนมจีบ นี่ น้องชมก็ทำเองกินเองนะครับ กินเป็นกิโลกันเลย อือหือ นี่ขนาดชิมนะครับ โดนไปสี่โลกแล้ว สิบกว่าชิ้น เกลี้ยงจิบภายในพริบตานะครับ อืม เป็นเมนูทานเล่นนะครับ ใครไม่รู้จะทำเมนูอะไรลองทำทานดูนะครับ อร่อยมาก
หวังว่าคงจะทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้น้องชมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าน้องชมจะมาทำเมนูอะไรฝากติดตามน้องชมด้วยนะคะ คลิปใหม่ก็จะลงทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายอืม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  คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ